ขอบคุณครับขอบคุณทางท่านสสขวัญใจของพี่น้องนะครับชาวอำเภอหนองหานและขอบคุณท่านกำนันครับขอบคุณท่าน นายกขอบคุณคณะผู้บริหารครับทุกๆท่านขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรขอบคุณทางพี่น้องทางบ้านสแบง โดยเฉพาะนะครับวัดบุรพาภิรมย์นะครับที่ให้โอกาสกับพวกเราสาวน้อยแพรมีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นดอกไม้ประดับงานสำหรับงานเทศกาลบุญประจำปี ก็ถือว่าเป็นงานแรกบ้านแรกนะครับที่ เป็นบุญมหาชาติเขาบุญเดือนสามบุญเขาจี้เดือนสี่บุญพระเวทนะครับเขาสู่การบุญการงานของบุญประจำปีของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับที่ให้โอกาสนะครับขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนเสียเวลาเสียสละเวลามีค่านะครับมาชมผลงานการแสดงสาวน้อยแพรฤดูกาลนี้นะครับ เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ร่วมม่วนงานสนับสนุนงานปีที่สองพร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่สิบบาทเท่านั้นภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกับวัดบุรพาภิรมย์ บ้านสแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่า มาให้กำลังเชียร์แรงใจกับพวกเรา ในรอบค่ำคืนนี้ขอท่านยังมีความสุขไปกับพวกเราขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยออกด้วยกระเทียมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยของไทยอร่อยไกลทั่วโลกกับผู้ให้การสนับสนุนร่วมเดินทางกับสาวน้อยตั้งแต่ฤดูกาลนี้
เคยวาดฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่มือนี้ได้มาลาบัวในงานแต่งอาย
อายขอโทษน้องลาจากหัวใจ
มันเป็นไผ คือได้ใจ ไอายแทนน้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกๆท่าน ชาวบ้านตะแบงพี่น้องชาวอำเภอหนองหานและ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านใกล้ไกล ส่งมอบความสุขกันต่อหน้าที่ให้กับน้องแฟนน้องเอมี่เพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
อายก็เคยฉันในความงามของฉันแต่เป็นยังต้องมาเลิกกันหรือว่าฉัน ยัง
ลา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 
เจ็บที่ตายบ่ทั้งสองคงยังคงยังคงว่าต้องให้สิตายย้อนคือน้ำเจ้าอายอาย
น้องเอ๋ยโอ้ โอ้ ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบ่เคยโอ้ ไอ้มันโง่สมัครไว้ตัวเดียวเจ้าวันนั้นไอ้ยัง ในความงามของเจ้าทุกวันแต่ที่เขาแลกกันแค่นั้นยังพอบ่เป็นเคยวาดฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่มื้อนี้ได้มาลาบัวในงานแต่งอาย
ไอ้ขอโทษน้องลาจากหัวใจ
ก็มันเป็นไผคือได้ใจอายแท้น้อง
ไอ้เคยฝัน สองเราสิมีงานดอง
หากว่าน้องกับสัญญาที่ไว้ใจ
ไม่เป็นคู่ครองก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
น้องยอมรับให้อภัยพี่น้องเด้อ
แซ่บเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องครับ
น้องเอมมี่สวัสดีพี่น้องค่ะ
ขอเสียงเอฟซีสาวหน่อยแน่เร็ว ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบอกเคยบูไอ้มันโง่สมัครไว้ตัวที่ทิมเจ้าวันนั้นไอ้ยังในความงามของเจ้าทุกวันและที่เฮาลากันแค่นั้นยังพอแต่ เคยว่าความไม่รักแต่ที่ลงตัว
แต่เมื่อนี้มาลาคนงานแต่ง
ไอ้ขอโทษน้องลาหัวใจ
ก็มันเป็นไผใจอายแท้น้อง
ไอ้เคยฝันสองเราสิมีงานนอน
หากว่าน้องสัญญาที่ไว้ใจ
ไม่เป็นคู่ครองก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
น้องยอมรับให้อภัยพี่น้องเด้อ